น้องเบียร์เสรีปัญญาชนก็มาถึงแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ไม่รู้ทำไมพิธีกรต้องพูดอย่างนี้ตลอดเลยอะ ค่ะ ก็ไปพบกับคุณฟุ้งฟิ้งซุปตาของเวทีราษฎรนะคะ
กลับบ้านแล้วครับ ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นๆก็วันนี้นะครับเหตุการณ์เมื่อสักช่วงประมาณทั่วกว่าเราก็รำลึกถึงวีรชนผู้สูญเสียชีวิตนะครับ อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้ว่าผมขอบคุณมากนะครับถ้าไม่มีพวกท่านก็ไม่มีพวกเราเช่นเดียวกันนะครับ นะครับนี่คือความรู้สึกของคนที่ดำเนินการอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่สำคัญกว่าไม่มีท่านไม่มีเราที่สำคัญอยู่ว่าการกระทำอะไรต่อจากนี้ไปนะครับขอให้เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับมันยังไม่จบแค่การเลือกตั้งเขาไม่ยอมเราง่ายๆหรอกครับ มันยังไม่จบ วันนี้นะครับสิ่งที่เรามาเราก็ทราบกันอยู่ว่ากกตเนี่ย แขวนปูเนี่ยนะครับแขวนคุณปูเราเนี่ยกว่าจะมาประกาศวันนี้ได้เนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างที่เขาอยากประกาศเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอยากประกาศ แต่เขาต้องประกาศเพราะว่าเขายังไม่พร้อมในการชนกับอำนาจของประชาชน แค่นั้นเองเขาไม่ได้ว่าอยากจะมาปองดองอยากมาลอมชอมอะไรกับเราเลย และเขาประกาศแบบมีเงื่อนไขว่าเดี๋ยวกูโยนเรื่องให้ศาลต่อไปหมายความว่าศาลต่อไปจะเป็นคนรับหน้าที่ในการวางดาบเหมือนที่เคยวางสมชายวางสมัครอีกแล้ว คุณปูครับถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเราเข้าไปประกาศได้เมื่อไหร่ถ้ามันจะมีไอ้กลุ่มนรกหรือกลุ่มบางคนบางกลุ่มก้อนที่จะมาปิดประตูไม่ให้เราเข้าวันนี้คนเสื้อแดงจะเป็นทั้งกำลังและจะเป็นทั้งพลังให้คุณ คุณไม่ต้องกลัวครับคุณได้เข้าไปประกาศอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ประชาชนได้เลือกแล้วสสในพรรคอย่าได้ต้องกลัว ถ้าคุณยืนเคียงข้างประชาชนคุณจะได้กลับมาอีกอย่างแน่นอน นะครับอย่ากลัวอย่ากลัวที่จะต้องเปิดเผยอย่ากลัวที่จะต้องพูดความจริงบนแผ่นดินนี้ที่มันน่ากลัวแม้กระทั่งแม้กระทั่งเรื่องเครื่องบินถูกยึดยังพูดไม่ได้ ในอินเทอร์เน็ต ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเรื่องนี้ดังมาแล้วไม่รู้กี่วัน แต่หนังสือพิมพ์เพิ่งจะเอาลงไม่กี่วัน และนี่ได้ข่าวว่าผมไม่แน่ใจได้ข่าวผมเชื่อว่าติดเงินอยู่ยี่สิบกว่ายี่สิบเก้าล้านผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีคนเอาเงินไปให้เขาอยู่ดี แต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเอาเงินไปให้หรือไม่ได้เอาเงินไปให้ประเด็นอยู่ที่ว่าประเทศไทยของพวกเราดังอีกแล้ว ดังมาตั้งแต่เพชรซาอุแล้ว ดังมาตั้งแต่ริมสระน้ำแล้ว ดังมาตั้งแต่เก้าสิบเอ็ดศพแล้ว แล้ววันนี้ดังเรื่องเครื่องบินอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าครั้งต่อไปจะดังอีกทีคืองานเปิดสนามหลวงให้ใช้หรือเปล่า นะครับและที่เจ็บปวดกว่านั้นนะครับ คือตามสุภาษิตของคนไทยเนี่ยนะครับเขาจะพูดกันว่าคนล้มอย่าข้าม คนล้มห้ามข้ามให้โอกาส ผู้ที่รู้ว่าทำอะไรผิดแล้วต้องให้โอกาสแต่สังคมไทยเนี่ยขอประทานโทษนะครับเป็นสังคมที่ตอแหลมากขนาดเก้าสิบเอ็ดศพของเราเป็นผู้สูญเสียชีวิตแล้วกรรมการสิทธิ์มึงยังขุดมาฆ่าอีกรอบหนึ่งเลยเนี่ย ตัวแทนของกลุ่มอำมาตย์โดยคุณอมราเนี่ยผมบอกว่านอกจากธาริตเพ็งดิตที่มีความกล้าบนแผ่นดินนี้แล้วคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญชาญชัยมาก ที่กล้าพูดว่าคนเสื้อแดงตายเพราะว่าหาคนทำผิดไม่ได้ คุณไม่ต้องอายนะครับคือคนเสื้อแดงเนี่ยเขาไม่ได้หวังอะไรจากกรรมการสิทธิ์เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าใครทำพอถึงเวลาเขาจะเช็คบินเรื่องนี้กันเองนะครับไม่ต้องกลัว แต่ที่เจ็บปวดกว่านั้นนะครับกรรมการสิทธิ์ชอบพูดหลังจากที่มีการแถลงมาและพูดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ได้ก็จะพูดว่ารัฐต้องเยียวยารัฐบาลต้องเยียวยารัฐบาลต้องเยียวยา คนเสื้อแดงไม่ต้องการการเยียวยาคนต้องการต้องการจับเอาคนผิดมาลงโทษ แล้วคุณมองเห็นการเยียวยาเป็นเหมือนอะไรอ่ะเป็นเหมือนเวลา น้ำท่วมแล้วก็แจกถุงเหรอการเยียวยาไม่ใช่การแจกถุง ไม่ใช่การแจกถุงนี่การเยียวยาคือการ แล้วมีคนบอกว่าเราจะปองดองเราต้องปองดองเราต้องปองดองขอประทานโทษเฮ้ยมึงถามญาติคนตายถามพวกกูหรือยังอยากจะปองดองอ่ะไม่ใช่มีพรรคพรรคหนึ่งไปรวมกับอีกพรรคพรรคหนึ่งแล้วก็ไปต่อรองแล้วบอกอยากจะปองดอง ไม่มีคำว่าปองดองถ้าตราบใดพี่น้องกูยังไม่ได้สิทธิของเขา ตราบใดพี่น้องกูยังกลายเป็นศพที่ไม่ได้ถูกการชำระ เหตุการณ์ครั้งนี้จะจบแล้วต่อเนื่องสืบต่อไปสืบต่อไปย้อนกลับไปตั้งแต่พฤษภาหกตุลาสิบสี่ตุลาเราจะต้องเอาคนผิดที่เรารู้อยู่ว่าคนผิดวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน ลำพังตัวเองจะเดินยังไม่มีแรงเลย แต่ยังสั่งการผ่านหัวงอก รวมรวมหัวกับใครอีกคนหนึ่งรวมหัวกับสุภาพสตรีอ้วน ถ้าประเทศไทยมันจะต้องถูกปกครองอยู่ภายใต้ คนหัวงอกปากแดงเนี่ยนะ ก็จงตระหนักไว้ให้รู้ว่าวันนี้ประชาชนพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็บอกว่าประเทศนี้จะเป็นของใครไม่ได้นอกจากพวกเราเอง จงเก็บความรู้สึกที่สูญเสียของพี่น้องเอาไว้ครับ หลั่งน้ำตาแล้วปาดน้ำตา ให้มันอยู่ในส่วนลึกของหัวใจทุกครั้งที่ออกมารำลึกถึงพี่น้องออกมาต่อสู้ให้ระลึกถึงเสมอว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่ทำเพื่อตัวเองหรือทำที่พี่น้องที่สูญเสียชีวิตแต่สิ่งที่เราทำในวันนี้คือการกระทำเพื่อลูกหลานในสืบไปในอนาคต ถ้ามันจะต้องตายกลางเมืองกันอีกรอบ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นเถิดพี่น้องแต่นี่ต้องเป็นครั้งสุดท้ายก่อนและจะไม่มีการเกิดแบบนี้อีกแล้ว วันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะฆ่าเราอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าถามว่าเรากลัวไหมขอโทษครับตอบแบบแมนๆเลยกลัวแต่ถามว่าจะให้หยุดแล้วเดินถอยกลับไปอยู่ในบ้านคงทำไม่ได้ ฝากไปถึงเสียงกลุ่มอมาตยาหรือกระดุมพีถือชนชั้นนำหรือชนชั้นสูงหลายๆคนที่รวมหัวกันกัดกินประเทศนี้แล้วเหลือแค่ซากเดนให้ประชาชนกิน และก็มีไอ้พวกบางคนที่ทำตัวเป็นเจ้า ขึ้นมาเหนือประชาชนพวกนี้นะครับ ไม่มีเครดิตเจ้านี้ผมหมายถึงพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่นะ ต้องบอกดักตัวเองไว้ก่อน พวกนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เราผ่านอะไรกันมาเยอะเจ็บปวดวันนี้ อย่าซีเรียสอย่าร้องไห้ผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังในเรือนจำไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุรชัย พี่ตู่จตุพรคุณนิสิตสินธุภัยนยศพฤกษาณดาตอปิโดพี่หนุ่มหรือใครอีกแล้วแต่ที่ถูกจับกุมคุมขังด้วยกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อย่างที่ทราบกันดีครับกฎหมายนี้ไม่แตกต่างอะไรกับกฎหมายทาส ถ้าวันนี้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ หรือรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ตรากฎหมายฉบับนี้ไว้ แล้วยังไม่ยอมแก้กฎหมายในฉบับนี้ในอนาคตหมายความว่ากฎหมายทุกๆฉบับในหมวดของพระมหากษัตริย์ที่เราถูกตาไว้ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลนะครับ หมายความว่าก็ยืนยังกดตัวเราให้เป็นทาสอยู่อย่างนั้น วันนี้อย่าร้องหาเสรีภาพเลยครับพี่น้องประชาชนอย่าร้องหาความเป็นธรรมเลยตราบใดที่คุณยังไม่ยอมตระหนักถึงสิทธิของตัวคุณเอง วันนี้คุณออกมาเรียกร้องความเป็นตัวท่านความเป็นสิทธิความเป็นเสรีชนแล้วแต่พอถึงเวลาเขาตะบอดไปเสียงดังๆว่า มึงมีสิทธิเหรอมึงกล้ามีสิทธิเหรอจงอย่ากลัวและตวาดรวมกันตวาดกลับไปว่านี่คือแผ่นดินแล้วกูมีสิทธิเช่นเดียวกัน สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับสิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สลายพี่น้องจนถึงวันนี้เป็นเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมาแล้วสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการรำลึกถึงวีรชนเราพูดถึงวีรชนเราเจ็บปวดทุกครั้งแต่ไม่มีสักครั้งเลยที่เราจะได้รำลึกถึงวีรชนด้วยความสุขที่ว่าเราสามารถเอาคนผิดมาลงโทษได้แล้ว แต่เราจะไม่หยุดแต่เราจะไม่หันหนีแต่เราจะไม่ หลบซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของสังคมและเราจะบอกเขาว่าพวกเขานั่นแหละที่อยู่ในมุมมืดของสังคมเป็นกาฝากของสังคม สมควรจะต้องปลดปล่อยอำนาจออกไปได้แล้ว ฝากถึงไม่มีอะไรมากครับฝากถึง พรรคเพื่อไทย มีคนบอกว่าถ้าเราเข้าไปพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้ว อย่า ไปยุ่งกับใคร ต้องปองดองกับกองทัพต้องปองดองกับกองทัพ ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นฝาก คุณปูครับฝากพรรคเพื่อไทยครับแล้วก็ฝากสสอีกหลายๆท่านครับ นี่เป็นโอกาสดีแล้วที่คุณจะชำระล้างประเทศนี้แล้วคืนอำนาจให้กับประชาชน เรื่องเศรษฐกิจคุณต้องทำไปครับผมเห็นด้วยปัญหาปากท้องของพี่น้องเป็นสิ่งสำคัญ แต่พี่น้องที่ถูกจับกุมคุมขังต้องออกให้หมด ถ้าคุณได้อำนาจไปแล้วคุณไม่สามารถเอาพี่น้องออกจากเรือนจำไปได้ นั่นหมายความว่าอำนาจที่ประชาชนมอบให้คุณไม่มีความหมายอะไรเลย อย่าสร้างวาทกรรมหลอกลวง คนเสื้อแดงอีกต่อไปนะครับพรรค จงพูดความจริงกับคนเสื้อแดงเพราะวันนี้คนเสื้อแดงหลายๆคนเขารู้แล้วว่าความจริงคืออะไรตรงกล้าที่จะเปิดเผยความจริง เราเชื่อว่า พรรคการเมืองมีขอบเขตจำกัดในการที่จะพูดในการที่จะแสดงออกอันนี้ผมเข้าใจ แต่โปรดจงอย่ากั้นสิทธิของประชาชนที่จะแสดงออกเลยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงกัน การหยุดรำลึกของวีรชนเนี่ยจะ ถ้ามีใครจะพูดเนี่ยขอให้เป็นฝ่ายอื่นที่ไม่ใช่ฝ่ายเรา แต่ถ้าเป็นฝ่ายเดียวกับเราขอร้องครับและจงตระหนักให้ดีครับการรำลึกถึงวีรชนทุกๆครั้งไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่านี่คือเจ้าของประเทศพวกเราคือเจ้าของสิทธิเท่านั้นแต่มันเป็นการบ่งบอกถึงการมีตัวตนและการแสดงว่าเราจะไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้กลุ่มกองของอำมาตย์อีกต่อไปและวันนี้ครับและวันนี้เราจะต้องพร้อมใจกันแล้วพูดคำว่า ประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญขอบคุณมากครับ
เป็นไงคะสมกับความเป็นซุปตาของเวทีราษฎรไหม